Gramware ซึ่งรู้จักกันเดิมในชื่อ Skinwalker เป็น EXE ที่สร้างโดย Scott VX เขาเป็นไวรัสปรสิตที่ติดอยู่ใน Sonic ในยุคของ Sonic 3 เรื่องราวที่เกิดขึ้นในไทม์ไลน์ทางเลือกของ Sonic 3 and Knuckles ในขณะที่ Sonic กำลังสู้กับโรบอทนิกเพียงลำพังที่เกาะ Angel Island โรบอทนิกสามารถโจมตีเขาได้อย่างแม่นยำทำให้โซนิกตกลงไปในส่วนลึกของเบื้องล่าง นั่นคือช่วงเวลาที่ทำให้โซนิกติดไวรัส Gramware มันกลืนกินเขาจากภายใน ปล่อยทิ้งร่างเนื้อที่ว่างเปล่าของเขาให้กับ Grimware ได้ควบคุม มันพยายามที่จะค้นหาและดูดกลืนเหยื่อรายอื่นๆ ทีละคนด้วยวิธีที่โหดร้ายและน่าสยดสยอง โดยการที่มันจะเข้าไปครอบงำจิตใจของเหยื่อ เวลาผ่านไปนับตั้งแต่ที่โซนิกหายตัวไป และเพื่อนๆของเขาก็เริ่มเกิดความกังวลมากขึ้น ว่าโซนิกเขาจะไปอยู่ที่ไหนกันนะ ในขณะที่พวกเขากำลังเดินสำรวจไปทั่วเกาะจนกระทั่งในที่สุดพวกเขาก็เริ่มตกเป็นเหยื่อของกลอุบาย และกับดักอันแสนบิดเบี้ยวของ Gramware มันเอาร่างกายของพวกเขาเข้ามาหลอมรวมเข้ากับปรสิตเนื้อร้ายกลายพันธุ์เพื่อเพิ่มมวลอันน่าสยดสยองของมัน Grimware เป็น EXE ที่สร้างขึ้นโดย Scott VX มันเป็นปรสิตไวรัสที่สามารถแพร่กระจายไปทั่วทั้ง Sonic และเกม Sonic 3 and Knuckles ในเวอร์ชั่นที่โหลดเถื่อน และเริ่มล่อลวงเพื่อนๆของ Sonic โดยวิธีการต่างๆ นานา เพื่อที่จะกลายพันธุ์พวกเขา รูปลักษณ์ของ Skinwalker ในร่างปกติ Grimware หรือ Skinwalker มีลักษณะเหมือนกับโซนิกแต่มีขนสีม่วง ปากเบี้ยว รองเท้าของเขามีสีแดงหม่นและมีรอยเย็บตัดที่ท้อง Grimware ที่ปรากฏตัวในรูปร่างของโซนิกเราจะเห็นได้ว่านั่นมันเป็นเพียงแค่เปลือกนอกของโซนิกที่ถูกควบคุมโดยไวรัส Gramware เพราะร่างกายของมันจะปรากฏให้เห็นถึงบาดแผลฉกรรจ์ต่างๆ ร่างกายของเขามีการเน่าเปื่อย ดูเหมือนกับศพที่กำลังถูกควบคุมด้วยอะไรบางอย่าง หรือบางส่วนของร่างกายนั้น เราจะสามารถมองเห็นได้เลยว่าร่างกายของเขากำลังเกิดการกลายพันธุ์ โดยมีดวงตาสีเหลืองมากมายผุดขึ้นมาจากร่างกาย หรือซ่อนอยู่ภายใต้บาดแผลของเขา หูของเขาคดหรือฉีกขาดในบางส่วน กระดูกสันหลังของเขาโค้งงอผิดรูป และปากของเขามีฟันสีเหลืองร่อยหรอ เน่าเปื่อย จนดูน่าขยะแขยง บนหน้าผากของเขามีรอยบาดแผล หรือมีรูที่มีดวงตาสีเหลืองอยู่ข้างใน และหน้าท้องส่วนล่าง คุณจะได้เห็นลำไส้ที่ยื่นออกมา พร้อมกับเนื้อที่ยื่นออกมาจากแขนของเขา ในร่างปลอมตัวเป็นโซนิกรูปร่างจะเหมือนกับโซนิกแทบทุกประการ สวมถุงมืออันใหญ่สีขาว สวมรองเท้าสีแดง คาดขาว แต่จะมีสีผิวที่หมองคล้ำกว่า ใต้ตาเริ่มหย่อนคล้อย และสีขนที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีม่วงจาง ดูแล้วอาจจะเหมือนกับซากศพที่เดินได้ ในร่างที่เปิดเผยตัวในบางส่วน เขาดูเหมือนโซนิกที่มีรูปร่างเน่าเปื่อย และผิดปกติเป็นอย่างมาก เริ่มเปิดเผยการกลายพันธุ์ที่ชัดเจนขึ้น ลำคอยืดยาว มีสิ่งที่คล้ายกับหนวดกล้ามเนื้อ ขยายออกไปทั่วร่างกายเกือบทั้งตัว และรูที่ปากเต็มไปด้วยดวงตาอันน่าสยดสยองจำนวนมาก แสดงให้เห็นถึงระดับการกลายพันธุ์ที่เพิ่มมากขึ้น มีตุ่มหนองผุดขึ้นตามตัว ข้อเท้าที่ฉีกขาด ดวงตาเริ่มผุดขึ้นในส่วนต่างๆของร่างกายเป็นจำนวนมาก หน้าอกของเขา ฉีกขาดอย่างหนัก มือของเขาขยายใหญ่ขึ้น ถุงมือทั้งสองข้างของเขาฉีกขาด เนื่องจากการกลายพันธุ์ในส่วนของมือ และบางส่วนก็เริ่มกลายเป็นก้อนเนื้อกรงเล็บ ในร่างที่แท้จริงของ Grimeware ร่างที่แท้จริงของมันดูอวบอิ่มและเต็มไปด้วยก้อนเนื้อและตุ่มหนอง มีดวงตาหลายดวง และฟันที่เรียงเป็นแถวอยู่ภายในปากซ้อนกันหลายชั้นละเกะละกะ ควบคู่ไปกับดวงตาขนาดใหญ่ ดวงเดียวที่อยู่ด้านบน หนวดของมันยังมีฟันโผล่ออกมาในแต่ละหนวด มีลูกตาอยู่ทางด้านใน และมันยังมีขนาดตัวที่ขยายใหญ่ขึ้นเป็นอย่างมาก มีขนต่างๆหยิกหย่อยตามร่างกายของมัน เนื้อของมันที่เหี่ยวย่น บุคลิกภาพของ Grimeware Grimeware เป็นสิ่งมีชีวิตที่อำมหิตป่าเถื่อนและกระหายเลือด มันจะใช้ความสามารถในการแปลงกายเพื่อล่าเหยื่อ ไม่มีใครรอดชีวิตจากมันได้ เมื่อมันต้องการอาหาร Grimeware สามารถทำอะไรได้บ้าง เขาสามารถเปลี่ยนกลับไปร่างจริงตอนไหนก็ได้ ตามที่เขาต้องการ Grimeware มีความสามารถในการฝังปรสิตในร่างกายของเหยื่อ เพื่อเข้าสิงครอง ยึดร่าง และกลายพันธุ์ใครก็ตามที่พบเจอเขา เขาสามารถเปลี่ยนร่างกายของเขาได้ตามที่ต้องการ เมื่อปรสิตไวรัส Grimeware ได้กินสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือใครก็ตาม มันจะคัดลอก DNA ของคนคนนั้นหรือสิ่งนั้นเอาไว้ เพื่อให้มันสามารถจำแลงกายเป็นสิ่งนั้นได้ ที่อยู่ในปาก มันจะต้องเปิดปากทุกครั้ง และรูม่านตาจะโผล่ออกมาในทุกครั้งที่ใช้ดวงตาเพื่อการมองเห็น และการกลายพันธุ์จะเริ่มด้อยลงเมื่อปรสิตไวรัสต้องการอาหาร สรุปก็คือมันจะต้องคอยหาอาหารตลอดเวลา เพื่อให้ร่างกายของมันได้อยู่ต่อและคงสภาพกลายพันธุ์ต่อไปได้ เมื่อไม่ได้รับสารอาหาร เซลล์ไวรัสของมันจะแย่งกันอยู่รอด เซลล์ส่วนใหญ่จะเริ่มกินกันเองทำให้ระบบร่างกายของมันถดถอย อาการคล้ายๆกับเซลล์มะเร็ง ร่างกายของมันสามารถโค้งงอแบบไหนก็ได้ตามที่มันต้องการ ส่วนหน้าของสมองของมันจะมีดวงตาเป็นจำนวนมากที่ปรากฏอยู่ ดร.เอ็กแมนเป็นเหยื่อรายแรกของ Grimeware รูปแบบที่ติดเชื้อของเทลถูกสร้างขึ้นให้มีลักษณะคล้ายกับการทำงานของไวรัส แบคทีเรีย และโฟสตามที่ได้รับการยืนยันโดยสกอต